งานติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์วันนี้นะครับผม ก็ ดึงน้ำจาก สระน้ำนะครับผม ดึงน้ำจากสระนะครับ ขึ้นไปจ่ายให้กับแปลงข้าวในนานะครับผม ตรงนี้เป็นท่อทางดูดนะครับ ท่อทางดูดก็ ลอดใต้ท้องถนนนะครับผม ก็ผ่านตัวท่อระบายน้ำครับ ที่วางท่อไว้แล้วครับ นี่ก็ข้ามถนนมานะครับ ก็มาอีก ฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ ท่อทางดูดนะครับ อันนี้ก็ปั๊มนะครับ อันนี้เป็นแผงนะครับผม แผงต้นทางกำลังไฟครับ จากแสงแดดที่จ่ายให้กับ ตัวปั๊มน้ำนะครับแผงโซลาร์เซลล์3แผงนะครับ ก็ส่งน้ำมาให้กับ แปลงนาข้าวนะครับ ส่งน้ำให้กับแปลงนาข้าว เนื่องจากฝนไม่ตกนะครับ ก็เลยต้องเดินปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ มาจ่ายให้กับแปลงนา ท่อนะครับ ท่อทางด้านส่ง หน้าฝนนะครับแต่ว่าฝนไม่ตก มาดูปลายทางน้ำกันนะครับ โอเค มาถึงปลายทางท่อน้ำนะครับผมที่ส่งมาเข้านาข้าวนะครับ ท่อขนาด2 นิ้วนะครับ ส่งมา ระยะทางในการส่งนะครับผม ก็น่าจะ ประมาณ สักเกือบ100 เมตรนะครับ จากตัวปั๊มมาถึงปลายทางนี่ครับ ก็น้ำก็แรงดีครับผมที่ต้นที่ปลายทางนะครับ น้ำที่จ่ายให้กับ แปลงนาครับ ก็เปิดไล่ไปเรื่อยนะครับถ้าแปลงไหนเต็มก็ เปิดไล่ไปนะครับ แต่ละแปลง